แอบพากย์ มังงะ การกลับมาล้างแค้นของเทพสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับ ตอนที่ 207 ไม่ต้องห่วงนะ คนที่แกฆ่าไป มีแต่คนที่มีชื่อเสียงทั้งนั้น ใครที่เกี่ยวข้องกับแกข้าจะส่งลงนรกไปเป็นเพื่อนแกให้หมด ข้ามีสองทางเลือก 1. ปล่อยตัวชางเจียและเก่าตง แล้วไสหัวไป หรือ 2. ตาย ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อนของไอ้สองคนนี่เอง แต่ว่าโทษทีนะ คนของข้าพาพวกมันไปที่ป้อมปราการแล้ว แกคงไม่มีทางได้เห็นหน้าพวกมันอีกตลอดชีวิต วิญญาณรบกะโหลกเลือด งั้นก็โทษที ทางเลือกที่หนึ่งเป็นโมฆะ ตอนนี้เหลือทางเดียว แหม นี่แกยังไม่เข้าใจสถานการณ์ใช่ไหมเนี่ย ชิง ดวงตาสวรรค์ จับวิญญาณ เอ๊ะ อะไรกัน ชิง นิ้วดาวตะวันออก ชิว ปื้มตาย ไม่เหลือซากเลย สุดยอด เจ้ากั้วไปทางไหน ทางนั้นครับ พระราชวังเจ้ากั้ว จักรพรรดิเจ้ากั้วพ่อของเจ้าหาน และเจ้าเทียนเหยา ฝ่าบาทจะทำเช่นนี้จริงเหรอเพคะ แม่ของเจ้าเทียนเหยา เทียนเหยาเป็นลูกของท่านนะ ท่านขายเขาให้เปียอีเกอร์ ก็เท่ากับส่งเขาไปตาย เพียโดนตบ อย่าคิดว่าข้าให้ตำแหน่งแล้ว เจ้าจะบังอาจขนาดนี้ได้ ข้าจะตัดสินใจอะไรจะไม่มีสิทธิ์มายุ่ง รายงาน มีอะไรก็พูดมา องค์รัชทายาท รัชทายาททำไม รัชทายาทสิ้นแล้วพะยะค่ะ ว่าไงนะ ลูกข้า โอ้ย เฮ้ยนางแพทย์สยา แกอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ใช่ไหม เพียโดนตบแล้ว อีคนชั่วเนรคุณผู้หญิงต่ำช้า เป็นเพราะแกอิจฉาลูกชายของข้าใช่ไหม อยากให้ลูกชายของแกมาแทนลูกชายข้าละสิ ใคร เชื่อฟันแขนขาด ไปซะ เจ้าเป็นใคร คนที่ฆ่าลูกชายท่าน แกฆ่าลูกชายข้า กล้าได้ยังไงฆ่าลูกชายข้า ท่านเป็นแม่ของเจ้าซือเหยาใช่ไหมครับ เจ้า ข้าเป็นเพื่อนของเจ้าเซียนเหยาไม่ต้องห่วงครับ ข้าจะไปช่วยเขาแน่ ท่านป้าไปหลบก่อนนะครับ จ้า แกต้องตาย วิญญาณรบมีดจักรพรรดิ อูสิงระดับ3พระเอกอยู่ที่ยางสื่อระดับ9ที่รัชทายาทลูกชายท่านต้องมีจุดจบแบบนี้ ก็เพราะทำตัวเองทั้งนั้นแหละ ต่อกันตอนที่208กันนะครับ เข็นฆ่าผู้บริสุทธิ์เห็นชีวิตคนเป็นผักเป็นปลาคนแบบนั้นตายไปก็สมควรแล้ว เหลวไหลลูกชายข้ามีสายเลือดจักรพรรดิสูงส่งเหนือใคร ฆ่านิดฆ่าหน่อยจะเป็นไรกัน ฆ่านิดฆ่าหน่อย สายเลือดราชวงศ์สูงส่ง เป็นคนเหนือคน ราษฎรพวกนั้นหากไม่มีเราคอยปกป้อง มันจะมีความชีวิตสงบสุขอย่างทุกวันนี้เหรอ ดังนั้น ลูกชายข้าจะฆ่าใคร ก็เป็นสิทธิ์ของลูกชายข้ามันเป็นสิทธิ์เขาที่ต้องทำได้ มีดจักรพรรดิคลั่ง แต่แกไพร่ชั้นต่ำ แกบังอาจฆ่ารัชทายาทแกสมควรต้องตายยา เฮ้ย สายน้ำทำได้ ทั้งโอบอุ้มให้เรือลอย และคว่ำเรือให้จม ราชวงศ์เหรอ ราชวงศ์ไม่ได้ลอยลงมาจากฟ้าสวรรค์สักหน่อย ชิงเถื่อ แต่ราษฎรชั้นต่ำที่แกดูถูกนักหนานั่นแหละ ที่พยุงให้พวกแกขึ้นมาได้ วิญญาณรบของข้า ถ้าไม่มีพวกเขา ก็ไม่มีพวกแก อย่านะ เขาทำขนาดนี้แล้ว ยังจะปกป้องเขาอีกเหรอ กายแยกได้แต่ใจไม่อาจแยก ถึงยังไงข้าก็เป็นเมียเขา เจ้าเซียวเหยาล่ะ เบียอีเกอร์เอาตัวไปแล้ว พวกเราไม่กล้ามีเรื่องกับเขา ตอนนี้อยู่ไหน เพิ่งไปได้ไม่นานทางนั้น ฝ่าบาทเย่ชิงหยุนไปแล้ว ฟิงมาตอน นั้นไป ใครเป็นข้าใครเป็นคนฆ่าลูกศิษย์ข้ามันอยู่ที่ไหน เย่ชิงหยุนมันบอกว่ามันชื่อเย่ชิงหยุน แถมมันยังฆ่าลูกชายข้าด้วยส่วนแก แกเป็นพ่อภาษาอะไรปล่อยให้คนฆ่า ลูกชายตัวเองหนีไปได้ ชิงชุบใครวะเนี่ยค่ะ ใครถามแก วิญญาณรบถูกทำลายไปแล้วเหรอ ปล่อยเขาไปได้ไหม เชื่อตาย เริ่มพูดจาเลวไหลซะแล้ว มันฆ่าสาวกของข้า แถมแกยังปล่อยมันไปโดยไม่ถามความเห็นจากข้าอีกสมควรตาย ฝ่าบาท พระสนม ฆ่าตัวตายตาม หม่อมฉันจะไปกับฝ่าบาท เจ้า อย่า เชื่อ ชิ ตายคู่ ต่อกันตอนที่209กันนะครับ ระวังด้วย ชึบฟุบ <laughs> ไม่ต้องห่วง ไอ้อ้วนนี่แม่งมีแทบทุกฉากเลยนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ใช่ วางใจได้เลยเจ้าอ้วน พาไอ้หมอนี่ ส่งกลับไปนะเป็นผลงานใหญ่ต่อจากนี้ อยู่ที่ เปียอีเกอร์รับรองว่าแกจะได้กินอิ่มนอนสบาย เฮ้ยสัตว์เอ้ยตกใจหมด <laughs> ขอบคุณครับพี่ชายที่เมตตาตัวข้าเป็นคนจนจากบ้านนอก มาไม่มีของมีค่าอะไรติดตัวนอกเสียจาก แอมไม่ต้องก็ได้เอ๊ะ แกเป็นใครวะอย่ามาขวางทาง ชิง อะไรของแกเนี่ยบอกให้หลบไปไม่หลบอยากตายหรือไง เฮ้ยเกือบไปแล้วพี่ย้อย ชื่อ ใจกล้านักนะกล้ามาชิงตัวคนที่เปียอีเกอร์ต้องการรู้หรือเปล่าว่าดาบของข้าน่ะเอาไว้ทำอะไรเป็น ไม่รู้ เจ้าอ้วนแกทำอะไรน่ะ ที่เหลือฝากด้วยนะ พี่หนีก่อนแล้วอ้วนหนีตลอด <laughs> เจอแกที่ไร ไม่เคยมีเรื่องดีข้าไปก่อนละกุญแจให้เสี่ยวเหยาไปแล้ว ไอ้ ลำบากแย่เลยนะเสี่ยวเหยาพี่ใหญ่ อย่างนี้นี่เองสรุปว่าเจ้าเป็นลูกของจักรพรรดิเจ้าคนนั้นจริงๆ แต่ว่าข้าสืบทอดร่างกลายพันธุ์ของคุณตามา คนที่ปรากฏตัวขึ้นในถ้ำมังกรครั้งนั้นคือคุณตาของข้าเอง ราชวงศ์ก็เลยไม่ต้อนรับ แย่ละ อะไร ชิง ตุ้ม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 โดนโจมตี ทำไมตายซะแล้วล่ะ แม่ เฮ้ย แขน เจ้าชีผา เจ้าชีฟ้าเป็นใคร อาจารย์ของเจ้ากัง ตัวอัปลักษณ์ที่อยู่บนฟ้านั่นก็คือพาหนะของเขา งั้นก็สมควรตาย อ้าว จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม